ผมก็ ultimate สับหัวไปเลยแล้วกัน เอ้ยว่าไงพ่อหนุ่มสนใจเป็นนักเรียนในโรงเรียนผมไหมไม่เป็นก็เหรอไม่เป็นก็ไปเกิดใหม่ไป นี่นะโอ้โหเรียบร้อยครับ GG Gaming skill ประสาน ดาวจากฟากฟ้าละหึงละหางหลังหมงบึ้มไป 29,000 ครับได้อยู่ ultimate ยามิเสริมต่อครับว่าไงจะเป็นนักเรียนฉันไหมถาม2รอบแล้วสับหัวไปเลย1ทีอะจ๋อ จุ๊บนี่นะเต็มหัวเอ้ยเป็นไงล่ะ 69,000 โอ้ my god แอสตา ultimate เสริมอีกหนึ่งทีโอ้ไม่ว่ะโมชินเดอิรุโดนไปเท่าไหร่โอ้โหไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าน็อกเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนครอสวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดทีมตีบอสโกเลมกันนะครับซึ่งเจ้าบอสโกเลมเนี่ยจะอยู่ณจุดๆนี้เลยครับกดคลิกที่ตรงท้าทายตรงนี้นะและกดมาที่ท้าทายจำกัดเวลาด้านขวาตรงจุดนี้เลยนะครับทีนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการท้าทายจำกัดเวลาจะมี dungeon ใหม่เข้ามานะครับซึ่งบอสตัวเนี้ยมันชื่อไอ้เจ้าเรดนะโกเลมเลสแล้วแต่จะเรียกกันนะครับผมขอเรียกว่าโกเลมแล้วกันนะเพราะว่าตัวมันเหมือนโกเลมอ่ะผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของกิจกรรมคร่าวๆกันก่อนนะครับอธิบายหลักการคร่าวๆก็คือคุณผู้ชมจะต้องจัดทีม2ทีมในการฆ่าโกเลมทั้ง2ตัวให้สำเร็จนั่นเองนะครับเมื่อกำจัดเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมก็จะได้ของรางวัลบอสแต่ละระดับก็จะมีในส่วนของการ drop ที่แตกต่างกันนะด่านที่1 2 3เนี่ยการ drop ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าด่านที่4ขึ้นไปการ drop จะค่อนข้างเยอะนะครับผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเล่นได้เท่าที่ไหวซึ่งวันหนึ่งลงได้3ครั้งนะครับกิจกรรมมีทั้งหมด7วันและต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่มาดูตอนนี้และก็มาดูทีหลังนะครับเพราะว่ากิจกรรมไอ้เจ้าเลดโกเลมเนี่ยจะเข้ามาเรื่อยๆทุกเดือนนั่นเองนะและก็ในส่วนของโทเค็นรางวัลที่เราได้มานะครับสามารถ stack ได้เอาไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับแต่ว่าต้องรอกิจกรรมวนมานะซึ่งเมื่อกิจกรรมวนมาจะไม่ได้วนมาแค่การตีบอสเฉยๆนะครับจะมีร้านค้าวนมาด้วยร้านค้าจะอยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้เลยนะครับศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้เลยไอเทมที่สำคัญที่สุดและควรค่าแก่การแลกที่สุดก็คือชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์ระดับ SSR นั่นเองนะครับไอ้เจ้าเศษตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปอัปเกรดดาวตัวละครของเราได้คนไหนที่เป็นสายฟรีห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับจูเลียสผมในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นผมก็เปิดกาชาไม่ได้เต็ม5ดาวนะถ้าหากผมจำไม่ผิดผมก็น่าจะเอาเจ้าเศษอเนกประสงค์ SSR ตรงนี้ทำการอัปเกรดเพิ่มระดับถึง5ดาวนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าคนไหนดวงเกลือแบบผมเนี่ยไอ้เจ้าจิ๊กชอวะสัน ไอ้เจ้าจิ๊กซอว์ชิ้นนี้แหละจะเป็นไอเทมอีกหนึ่งไอเทมที่นำมาเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับเรามาดูไอเทมชิ้นอื่นกันบ้างครับไอเทมชิ้นอื่นก็มีความน่าสนใจที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะยกตัวอย่างไอเทมเอาไว้อัปเกรด skill ครับอันนี้ก็สำคัญนะซึ่งแน่นอนว่าไอเทมเหล่านี้เอาไว้อัปเกรดเพิ่มระดับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นอาหารครับอาหารผมแนะนำว่า ให้คุณผู้ชมเลือกเป็นลำดับสุดท้ายเลยนะครับเราสามารถซื้ออาหารได้วันต่อวันเลยนะครับจะมีการ reset ทุกตี 4เนาะถ้าหากผมจำไม่ผิดซึ่งผมแนะนำให้คุณผู้ชมมองข้ามไปก่อนนะแต่ว่าจะเอาก็เอาได้นะครับซึ่งเมื่อเราใส่อาหารในการลง dungeon อุปกรณ์เราจะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์ที่ดีๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือเจ้ายูฮะยูก็คือเงินเนาะในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มีเงินนะครับเงินตรงนี้ให้มองเป็นสิ่งสุดท้ายรองจากอาหารนะครับแต่ว่าที่จำเป็นทุกวันที่ควรแลกจริงๆก็คือเกิบครับคุณผู้ชมไอ้เจ้าเกิบเนี่ยมันสามารถแลกได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับ83ก็เท่ากับ24 240 เกิบนะครับเมื่อมีเกิบมากขึ้นคุณผู้ชมก็สามารถฟาร์มได้มากยิ่งขึ้นค่อนข้างสำคัญครับ1วันควรแลกให้ครบนะเมื่อคุณผู้ชมแลกเกิบทุกวันทุกวันเรื่อยๆนะครับซึ่งวันหนึ่งจะจำกัด3ครั้งก็หักไป18โทเค็นและคุณผู้ชมก็จะต้องสะสมให้ครบ500โทเค็นก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมดไปนั่นเองนะครับในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนตอนนี้จะเหลือเวลาอยู่10วันให้แลกเปลี่ยนนะแต่ว่าไอ้เจ้าโกเลมอ่ะจะตีได้อีกแค่7วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่กำจัดโกเลมแล้วก็สะสมโทเค็นได้มากพอก็มาแลกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะโอเคผมเกริ่นมามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการจัดทีมหน่อยละกันบอสจะมีทั้งหมดอยู่2ตัวครับมีตัวแรกก็จะเป็นสีฟ้านะส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นสีแดงครับสีฟ้ามันจะเน้นแทงนะแล้วก็สีแดงเนี่ยจะเน้นโจมตีเรามาดูวิธีการจัดทีมตัวแรกครับตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของบอสสีฟ้าใช่ไหมบอสสีฟ้าจะแพ้ทางในส่วนของธาตุสีเขียว สีเขียวที่ผมแนะนำก็คือ meta ณขณะนี้เลยนะครับได้แก่ไรอาถ้าไม่มีไรอาใส่ลิสก็ได้นะครับแล้วก็มิโมซาเขียวด้วยครับผมบอกแล้วมิโมซาเนี่ยสำคัญและตัวสุดท้ายผมใส่เป็นเจ้าวิลเลียมครับที่ผมใส่วิลเลียมเพราะว่าจะเอามา buff speed ให้กับตัวไรอานั่นเองนะครับมาดูองค์ประกอบคร่าวๆกันในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มีสีเขียวตึงๆนะครับคุณผู้ชมก็ใส่ในส่วนของตัวละครอื่นก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมใส่สีแดงเพราะว่าสีแดงจะแพ้ทางสีฟ้าที่มันเป็นสีของบอสนั่นเองนะครับทำให้บอสตีเราได้แรงมากยิ่งขึ้นองค์ประกอบต่อไปที่ผมแนะนำก็คือในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มี damage 2ตัวแบบนี้คุณผู้ชมจะใส่ในส่วนของตัวแทงก็ได้นะครับตัวแทงก็อย่างเช่นเจ้าราเดสหรือว่าจะเป็นรุ่นพี่คลาวก็ได้ครับไอ้เจ้าตัวพี่แว่นระดับ R นั่นแหละใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับการตีบอสโกเลมตัวแทงอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอสมันตีหมู่แน่นอนว่าถ้าหากมันตีหมู่ก็จะตีทุกตัวละครของเราเพราะฉะนั้นตัวแท้งอาจจะไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่สามารถไปใส่ตัว support เพิ่มได้นะครับอย่างเช่นเจ้าเจวาเนซ่าแต่ว่า meta ณขณะนี้ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครมันน้อยเอาเป็นว่าถ้าหากเป็นไปได้ก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับสังเกตวิลเลียมนะวิลเลียมจะเป็นสีเดียวกับบอสซึ่งก็ยังพอสามารถทนมือทนเท้าบอสได้อยู่นั่นเองนะครับและผมก็มีมิโมซ่าในการชุบแล้วก็ฮิวขึ้นมานั่นเองครับผมและในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตั้ง skill auto ของผมนะครับไรอาผมจะตั้งที่ skill ที่ 1 จะเป็นในส่วนของการโจมตีประสานและก็ไปที่ skill ที่2ครับส่วนเจ้าลิสเนี่ย skill ที่ 1 จะเป็น ultimate เลยครับแล้วก็มาเป็น skill ที่ 2 เรามาดูทีมต่อมากันบ้างครับทีมนี้จะเป็นการตีบอสสีแดงนะครับบอส damage นะแน่นอนว่าสีแดงจะแพ้ทางในส่วนของสีฟ้า สีฟ้าที่ผมแนะนำตัวแรกนี่ก็คือยามิฟ้าครับ โอ้โห ประโยชน์ครอบคลุมจริงๆพ่อหนุ่ม ตัวต่อมาก็จะเป็นชามี่ครับ ชามี่ก็เอาไว้ heal เนาะ ในส่วนของตัวต่อมาก็จะเป็น Attacker อย่างเจ้าแอสตานั่นเองนะครับ แอสตาจะเป็นสีเดียวกับตัวละครบอสนะ แต่ว่าแอสตาจะได้สับก่อนในช่วงแรก ซึ่งก็ยังสามารถทำ damage ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะครับว่าแท้งเนี่ยจะไม่ค่อยมีความจำเป็นกับการตีบอสด่านนี้เท่าไหร่ หรือถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะเอาเป็นเซตฟ้าล้วนเลยก็ได้นะครับ เอาวิลเลียมแวนเจสมาใส่ทีมนี้แทนก็ได้ เพื่อที่จะ buff ให้กับยามินั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นเจ้าตัว debuffer อย่างโลตัสนั่นเองครับ <laughs> โลตัสก็จะเป็นตัวที่ประโยชน์ครอบคลุมเหมือนกับยามิเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเหมือนกันได้ทุก dungeon จริงๆครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการตั้ง skill กันบ้างดีกว่านะครับ ยามิ skill แรกผมจะใช้ที่ ultimate ครับ skill ที่ 2 ผมจะใช้ที่ skill ที่ 2 ส่วนชามี่ผมจะเน้น heal อย่างเดียวเลย อันนี้ในกรณีที่ตั้ง auto นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดมือดีกว่านะครับ แล้วก็เจ้าตัวแอสตาครับแอสตาเปิดด้วย ultimate นะครับ ส่วนลุงโลตัสครับ skill แรกจะใช้ที่ skill ultimate และ skill ที่ 2 ก็จะตบท้ายด้วย skill ที่ 2 นั่นเองนะครับ โอเค ผมเกริ่นมามากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการสาธิตการโจมตีกันนะ แน่นอนว่าก่อนไปถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กับผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับบอสโกเลมเบทิลิก้าใช้ชื่อนี้หรือเปล่าอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ มาคำรามมาหนึ่งทีแปรงฟันหน่อยนะไอ้หนุ่ม ขอเปิดด้วยที่ skill ที่ 2 ของตัวแวนเจสครับนี่ฮะ buff ให้กับไรอา buff แล้วฮะเพิ่มความเร็วเพิ่มพลังโจมตีไรอาก็กด skill ประสานไปเลยฮะอาชือประสานหมู่บ้านโคโนเฮะผมบอกได้เลยว่า combo นี้ใช้ได้ทั้ง PVP และก็ PVE นะฮะตีบอสได้ดีมากๆ บึ้มไปเท่าไหร่ ได้ 34,000 เบา <laughs> โอเคยังไม่จบมันยังไม่จบครับ 34,000 ใช่ไหม ขอปิดท้ายด้วย skill ultimate ลิทหน่อยแล้วกันอาชืบ Cannon Lightning Flash กด skill ไปบึ้ม โอ้โห 8,000 <laughs> โคตรจะเบาเลยลิทเอ้ย บอสว่าไงครับ บอสทำอะไร โอ้ย ยิงเลเซอร์มาหนึ่งทีหมดสภาพไปทั้งตี้ครับ ไม่เป็นไรขอฮิวหน่อยแล้วกัน จะฮิวดีไหมเนี่ย ไม่ฮิวก็ไม่รู้ว่าจะใช้ skill ไหนละ เอาฮิวแล้วกัน เพิ่มฮิวเข้ามาครับบึ้ม คนละ 20,000อ๋อรู้สึกสดชื่นชีวีชีวาจังเลย มารอบของเจ้าตัวไลอาครับ skill ที่ 2 ตัดบอสไป ใช้งานดีประโยชน์เยอะนี่แน่โดนไป 11,000 นะครับ โอ้ บอกตามตรงครับแรงกว่าลิท ultimate อีก <laughs> เอาล่ะบอสได้เวลาเปลี่ยนร่างแล้วครับ บังใครมาหนึ่งทีครับบอส เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนร่างเป็นพี่ใหญ่สาย damage สลับตัวมาอาตาเอตัวเองหวัดดีจ้า หวัดดีครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ว่าไงครับ พี่ใหญ่ต้องเจอหน่อยนะโลตัสเปิดก่อนหรือเปล่า เอ้าพี่ใหญ่เปิดก่อนสาดมาหนึ่งทียังยิ้มได้อยู่นะครับ โอเค ultimate โลตัสไปครับ ติดหมดสภาพไปบึ้ม โดน 12,000นะครับ ได้อยู่นะ โอเค ยามิเปิดก่อนว่ะ เป็นไปได้ยังไง ปกตินี่ยามิน่าจะเปิดหลังเจ้าตัวแอสตานะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ผมก็ ultimate สับหัวไปเลยแล้วกัน เอ้ยว่าไงพ่อหนุ่มสนใจเป็นนักเรียนในโรงเรียนผมไหม ไม่เป็นก็เหรอ ไม่เป็นก็ไปเกิดใหม่ไป นี่นะ โอ้โห เรียบร้อยครับ GG Gaming แน่นอนว่าในส่วนของ gameplay ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันง่ายใช่ไหมล่ะ เพราะว่าบอสมันอยู่ระดับต่ำนะครับ ตัวละครของผมเนี่ยใส่อุปกรณ์ระดับกลางกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นได้แบบง่ายๆเลย แน่นอนว่าผมจะ test บอสด่านที่ 3 ให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งรอบนะครับ สังเกต Combat Power ของผมนะ Combat Power ที่บอสแนะนำก็คือ 103,000นะครับ ของผมทีมแรกอยู่ที่ 103,000 ทีมที่ 2 อยู่ที่ 150,000 เรามาดูว่ามันจะพอเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าผมจะเปิด auto นะรอบนี้มาดูกันนะครับ ลุยกันเลย ฮัลโหลเบทิลิก้ามาอีกรอบนึงแล้วจ้า รอบนี้ผมอยู่ระดับ 3 แล้วนะจ๊ะ ไม่เป็นไร มา skill 2 buff ไปฮะ buff ให้กับไรอาอย่างถูกต้องครับผม เปิดคูณ 2 หน่อยแล้วกันจะได้รวดเร็วฮะ ultimate ประสานไป skill ประสาน ดาวจากฟากฟ้าละหึงละหางหลังหมง บึ้มไป 29,000 ครับได้อยู่ เอาเว้ย บอสชาร์จพลังยิงเลเซอร์ ปิ้ว หมดสภาพทั้งตี เหมือนเดิมเลยฮะ ลิท Cannon Lightning Flash ไปครับคุณผู้ชมครับ สาดแสงแรงกล้า สว่างซะไม่มีเอ้ยวีรอบนี้แรงกว่าเดิมว่ะ มิโมซา skill 2 ให้กับเพื่อนหน่อยนะครับ ไรอา skill 2 ปาดไป 13,000 ครับ รอบนี้บอสไม่ตาย ultimate ของวิลเลียมทำงานครับ เวทต้นไม้โลกนี่ฮะ เปิดสะท้อน damage ไป ยิงมา ยิงหมูเข้ามา ยิงเข้ามาดิ โอ้ยิงเดี่ยววะโหไม่ยิงใส่ไรอาวะ ยิงใส่ไรอาสิ เออ แบบนั้นแหละ เอ้า ติด stun อย่างนั้นนะปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรฮะ ยังยืนได้อยู่นะครับ สีชนะบอส บอสตีเบา โอ้โห นี่ตีรัวๆเลยว่ะ เอาเว้ย สะท้อนไป ไรอาสะท้อนไป ไรอาไม่สะท้อนแล้วมั้งเนี่ย ได้เปล่า ไม่สะท้อนแล้วนะฮะ โอ้โห ลิส skill 2ฟาดไป 6,700 ครับ แหมยิ้มได้ฮะคุณผู้ชมฮะ เอาเว้ย มิโมซ่า ultimate เพื่ออะไรไม่มีใครตายนะครับ จริงๆผมแนะนำให้คุณผู้ชมกดมือนะ ถ้าหากกด auto ก็จะเป็นแบบนี้แหละ skill 2 buff ไลอาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ไรอาประสานไปฮะอะบึ้มไปเรียบร้อยได้10,000อุ้ยบอสมันมีกัน damage ครับ บอสมันถึกขึ้น เฮ้ยมันถึกขึ้นว่ะไอ้บอสตัวนี้มันถึกขึ้นไลอา skill 2ปาดไป 8,500 ครับพอได้อยู่ริส skill 1เสริมไปฮะ บอส ultimate เว้ย รอบนี้บอสมัน ultimate เกลี้ยวกราดทำอะไร เปลี่ยนร่างไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเบ่งพลังอะไรน่ะ โอ้โหโดนเศษคริสตัลยิงเข้าไปทั้งตีฮะ ได้เปล่า ได้อยู่ ยืนได้ฮะ บอสกำลังจะตาย เราก็อุ้ยโอ้โหเลือดเหลือเยอะไม่เป็นไรฮิวมาฮะ เต็มหลอดตลอดเป็นยังไงล่ะพ่อหนุ่มพอได้อยู่ เอาเว้ยบอสเบ่งพลังเลเซอร์ยิงหมดสภาพทั้งตีอีกแล้ว แล้วยังไงล่ะจ้า skill 1ไลอาสวนไปครับ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอส phase แรก เดี๋ยวเราไปดูบอส phase ที่2นะครับ ซึ่ง phase ที่ 2 มันจะตึงกว่านะ damage ของบอสมันจะทำได้เยอะกว่า แน่นอนว่าตอนนี้ผมน่าจะกด auto ได้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ขอแค่ว่าแอสตาผมไม่ตาย เออ ได้อยู่ฮะ โดนตีมา เอาเว้ย ultimate โลตัสไปฮะ บึ้มไปได้10,000 ultimate ยามิเสริมต่อครับว่าไงจะเป็นนักเรียนฉันไหมถาม2รอบแล้วสับหัวไปเลย1ทีอ๋อจ๋อ จุ๊บนี่นะเต็มหัวเอ้ยเป็นไงล่ะ 69,000 oh my god แอสตา ultimate เสริมอีกหนึ่งทีโอ้ไม่ว่ะโมชินเดอิรุโดนไปเท่าไหร่โอ้โหไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าน็อกเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราตั้ง auto มันก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับข้อดีคือมันรวดเร็วซึ่งมันจะทำให้คุณผู้ชมประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นแต่ว่าในกรณีที่มันตึงจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้กดมือนะครับเมื่อก่อนเซิร์ฟญี่ปุ่นมาทีแรกผมตีบอสระดับ5นะตอนนั้นยังทำทีมไม่เป็นผมจำได้เลยว่าผมนั่งตีไปประมาณ25นาทีสรุปบอสไม่ตายครับผมตายเองโคตรเสียเวลาครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมตี dungeon ที่คุณผู้ชมคิดว่าตีได้มากที่สุดและก็สามารถจบได้ไวที่สุดด้วยนั่นเองนะครับไวเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับคุณผู้ชมและสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม